ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวร้านของผมนะครับ ร้านขายของอันนี้นะครับผม ใครที่อยากได้ลิงก์นะครับ ก็จะทิ้งไว้ในใต้คลิปเลยนะครับ แบบ ก็คือแบบมีของแบบของเยอะมากนะครับ แบบเนี้ยครับนี่ครับ ก็คือ VIP เนี่ยก็คือแบบ VIP มี VIP Reshade มีอาวุธนะครับ ก็มี VIP Max นะครับ ทั้งได้ทั้ง Reshade ทั้งอาวุธนะครับ เนี่ยครับ ก็มีของประมาณนี้แล้วแบบเยอะมากนะครับ พร้อมอัปเดตเรื่อยๆนะครับ อัปเดตตลอดนะครับ เนี่ยครับเนี่ยครับ อันนี้ก็คือของนะครับที่พวกผมจะ อันนี้เป็นของที่ให้นะ แต่ว่าอันนี้ก็คือของที่แบบเป็นตัวอย่างนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ของแต่ละอย่างก็ไม่แพงหรอกครับ นี่นะครับ ก็มีของตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือน้องผมซื้อมาโดยตรงนะครับ อันเนี้ยตอนนี้นะครับ ซื้อมาโดยตรงเลยนะครับ ทิกแบ็กโซเยอร์สอนเล่นไม้ทุกอย่างเลยนะครับ ก็มีรวมสคริปต์ไมค์เนี่ยครับ มีหมดเลยครับ ก็นะครับ ก็มีอันนี้ก็เครดิตนะครับ ก็มาดูได้เลยครับ ก็ของที่มาซื้อนะครับ ก็มีมาซื้อบ่อยอยู่นะครับ เนี่ย ของที่คนมาซื้อนะก็ใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากมาอุดหนุนด้วยนะครับผม